อันที่จริงวันนี้ไม่ได้มาเที่ยวนะ วันนี้เรามาทำพาสปอร์ต พอดีพาสปอร์ตหมดอายุ ระหว่างรอทำพาสปอร์ตก็เลย ออกมาเดินเล่น เรามีนัดตอนบ่าย4 โมงเย็น แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่เที่ยงเลยนะ ก็จะเดินเล่นรอไปเรื่อยๆนู่นไง ทะเลสาบ bodensee หนาวอ่ะ เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะ มีแต่ tourist แต่จะบอกว่าวันนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวอยู่นะ มีร้านอาเซียช็อปไหมนะแถวนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ก็ร้านไม่ปิดก็ยังมีของขายอยู่ ตอนนี้เดินรอบข้างในก่อน เดี๋ยวค่อยเดินไปตรงทะเลสาบ กำลังมองหาร้านไทยแล้วก็ร้านอาชีช็อป ไม่รู้จะมีไหม เมืองนี้ก็เป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะ ส่วนมากน่าจะมีแต่นักท่องเที่ยว ใช่ แล้วเป็นร้านอาหาร ติดริมทะเล มุมดีมากเลย ชอบนะ ชอบ german เมืองเก่าๆ ค่อนข้างจะสวยดี เป็นร้านอาหารร้อยแน่เลย ตอนนี้เราตีกัน คือเราอยากกินร้านอาหารไทย แต่อีกคนหนึ่งจะกินร้านอาหาร german สรุปหาร้านกินยังไม่ได้เลย หลบรถก่อน แถวนี้มีแต่ของเก่าขาย จะเดินไปที่ทะเลกัน ถ้าไม่ติดว่าหนาวนี่บรรยากาศดีเลยนะ บรรยากาศดีวิวดี แต่ว่าอากาศเย็นไปหน่อย หนุ่มสาวกำลังนั่งจีบกัน โอ้ไม่มีที่กั้นด้วย โมจะเดินถ่ายคลิปตกลงไปนี่ เรียบร้อยเลย ไม่ได้ถือไม้เซลฟี่มา ตอนนี้ ลูกพี่ก็ไปนั่งรอแล้ว น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็ยังจะมีคนมาคล้องกุญแจกันอีกเนาะ ใครมาคล้องกุญแจไว้ หนาว มีคนพายเรือแคนูด้วย วันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ถ้ามองไปตรงนี้น้ำใสเหมือนกัน วันนี้อากาศเย็นมาหน่อย ช่วงเดือนพฤษภาอากาศก็ยังเย็นอยู่ วันนี้ขับรถจากบ้าน มาประมาณ100กว่ากิโล ขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่เขต Beden-Württemberg เหมือนกัน อยู่เขตทางตอนใต้เยอรมัน ตอนนี้เราก็ลุกออกมาละ เพราะว่านั่งไปนั่งมาชั่วโมงหนึ่งก็หนาวเหมือนกันนะ โชคดีนะวันนี้เอาแจ็คเก็ตมาอีกตัว ดอกไม้กำลังสวยเลยอะดูดิ ถ่ายมุมนี้สวยดี เห็นทะเลเห็นดอกไม้ ไปจ้ะ เดินต่อ ยังมีเวลาเหลืออีก ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงเลยล่ะ ดอกไม้ตรงนี้สวยดี สีม่วง สวยอ่ะ ตอนนี้ก็ชักจะเริ่มหิวแล้ว มองหาอะไรกินดีกว่า แถวนี้มีแต่ร้านอาหารอิตาเลียนนะ แล้วก็อาหารเยอรมัน ซึ่งน่าเบื่อมาก อยากกินอาหารทะเลอ่ะ <laughs> ติดริมทะเลแต่ไม่มีอาหารทะเล พี่เชียน หิวนิดหิวนิดหน่อยแต่ว่าไม่อยากกินอาหารอิตาเลียน
Willst auch fahren?
เดินไปเรื่อยๆดีกว่า ง่าย ตรงนี้เป็นที่ซื้อตั๋ว ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรืออูเบอร์ริงเกนนู่นมันเขียนบอกอยู่ พูดถึงค่าตั๋ว10 ยูโรก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ไปกลับ สองคนก็20คุ้มนะ บรรยากาศดี คือช่วงนี้แดดมันเริ่มมาแล้ว อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้น แต่ช่วงเช้าหนาว เดินมาตรงนี้แล้วมาถ่ายซะหน่อย นี่คือนางเงือกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดูในหางเป็นปลา น่าจะเหมือนเป็นนางเงือกเลย โอ้ยสวยเนาะ เป็นพุ่มเลย มุมสวย อากาศตอนนี้กำลังดีอบอุ่น บ่ายโมงกว่าๆก็ยังมีคนมาแขวนกุญแจตรงนี้เนาะ โอ้ยาวเลย ตอนนี้ก็ฮิตกันไปทั่วเลยเนาะ แขวนกุญแจเนี่ย ใครนะ H&M ผ่านไปอีกสักปีสองปีเนี้ยน่าจะเต็มกำแพงเลยนะ เหมือนที่เมืองโคโลน เต็มเลย ไม่มีที่จะแขวนเลย หัวเขียว <laughs> ชื่ออะไร
Der heißt
Das Stockente
Stockente, ja. Latein Anas platyrhynchus.
เดี๋ยวอ่านไม่ออก <laughs> สำเนียงไม่ได้ อากาศดีอะตอนนี้อากาศเริ่มดีละ เมื่อเช้านี้โอ้โห
Da ist nächste.
มัน
Das ist Blässhuhn.
ไหนตัวไหน
Das da. Bläss.
นี่ Blässhuhn นี่ให้ดู มันมาแล้วมันมาแล้ว หมด มีหัวขาวๆหน่อยๆตัวสีดำกำลังหาปลากินเฮ้ยมีตรงนู้นอีกตัวหนึ่งแต่ไม่เห็นหงส์วันนี้ไม่เจอน้องหงส์เลย เสียงนกเป็ดน้ำอะ เสียงนกไอตัวดำๆหัวขาวๆ แรดฮุน
Ah, Blässhuhn.
แรดฮุน
Fighting, ne?
อ่า
That's my place. That's my place.
ตรงนี้น้ำใสนะเนี่ย อยากจะบอกว่าตรงหาดข้างหน้านู้น เป็นหาดส่วนตัว ก็จะเป็นหาดที่เขาแก้ผ้า เล่นน้ำกัน โอ้โห น้ำเย็นมากเลยนะ ยังเล่นน้ำกันอีก ขนาดเราใส่เสื้อแจ็คเก็ต2ตัวเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถ ได้เวลาที่จะไปต่อพาสปอร์ตกันแล้ว โบเดนเซนี่เป็นทะเลสาบที่ ใหญ่ที่สุดในทาง ตอนใต้ของ german แล้วนะ เสียดายไม่ได้พานั่งเรือ
Ja, Bodensee hat sogar Ferrari.
ฟอร์รารี่ จะได้ไม่ได้นั่งเรือพาชมวิว เดี๋ยวไม่แน่หน้าร้อนอาจจะมาอีกรอบหนึ่งช่วงประมาณ สิงหา ปกติช่วงประมาณสิงหาเนี่ยเราจะมาแคมปิ้งกัน แต่ว่าเจอช่วงโควิดไปที่เราไม่ได้มา ส่วนมากเราจะมาแคมปิ้งกันบ่อย ช่วงหน้าร้อน ช่วงสิงหาเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดแล้ว
Guck, das ist ein Kormoran. Kormoran. Ja, jage Fisch unter Wasser.
อ๋อ
Jetzt er unter Wasser.
เป็ดน้ำไปละ
Hunting. What I mean er kommt back.
ไม่มีเหรียญหยอด นี่มีเรือใบด้วย
Oder andere.
ช่วงบ่ายๆมาเริ่มมีเรือใบ ล่องละ เช้าๆนี่ไม่ค่อยเห็น วันนี้มีกงสุล สัญจร ของมิวนิกเนาะ เราก็เลยได้โอกาสมาทำพาสปอร์ตกัน ไม่งั้นเราต้องไปทำที่แฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งขับรถประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยแหละ ดีนะวันนี้มีสัญจร ก็เลยมาขับรถมาไกล เอ๊ะใกล้หน่อย เดินไปเดินมาเริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะขับรถกลับไปที่ กงสุลสัญจรประมาณ 30 นาที ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเขา ทางขึ้น จอดรถไปไกลด้วย เสียค่าจอดรถไป3 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วใช้เวลาประมาณ 10 นาที วันนี้คนไม่ค่อยเยอะค่ะ ดีมากๆเลย อันนี้มาจากมิวนิกทั้งนั้นเลยนะ เจ้าหน้าที่ รอบนี้ทำพาสปอร์ตแบบ 10 ปี ก็ค่าธรรมเนียมก็ 50 ยูโร